โดนบังคับคดีต้องชำระหนี้ยังไง โดยปกติครับเมื่อศาลตัดสินให้ลูกหนี้ชำระหนี้กับเจ้าหนี้แล้วนะครับ แต่ลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ขั้นตอนต่อไปของเจ้าหนี้คือก็ดำเนินการสืบทรัพย์เพื่อเจอและยึดทรัพย์เช่นอาจจะเจอบ้านเจอที่ดินนะครับ ทีนี้ในกรณีเนี่ยพอเมื่อเจอทรัพย์สินแล้วก็จะมีการยึดทรัพย์โดยไปยึดที่กรมบังคับคดี หลังจากนั้นก็จะมีหมายส่งไปหาลูกหนี้นะครับเพื่อให้ทราบว่าตอนนี้ที่ดินถูกยึดถูกอายัดแล้ว เพื่อรอประกาศขายทอดตลาดต่อไป ซึ่งช่วงเวลานี้ครับยังมีโอกาสอยู่ครับก็คือทางลูกหนี้สามารถติดต่อไปยังเจ้าหนี้ก็ได้ ติดต่อไปยังทนายความของเจ้าหนี้ก็ได้ เพื่อประสงค์ว่าจะขอชำระหนี้ โดยอาจจะคุยขอแบ่งชำระเป็นงวดๆหรืออาจจะขอ haircut เลย ซึ่งอันนี้ก็ต้องอยู่ที่วิธีพูดวิธีการเจรจาของลูกหนี้เอง หากเจ้าหนี้ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของลดต้นลดดอกให้ ก็น่าจะทำเงื่อนไขการผ่อนชำระ หรืออาจจะ haircut อย่างที่เรียนไปเบื้องต้นนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าคุยได้ไหมคุยได้ครับ อยู่ที่เจ้าหนี้จะยินยอมหรือไม่ครับ หากเจ้าหนี้ไม่อยากคุยครับก็แน่นอนครับคนที่ยึดทรัพย์ส่วนใหญ่จะเป็นทนายความ ทางลูกหนี้เองก็ต้องประสานไปยังทนายความเพื่อพูดคุยว่าลองทำเงื่อนไขการชำระครับว่าจะแบ่งชำระยังไงทำงวดการชำระยังไงได้บ้าง ซึ่งทางทนายความก็จะไปเสนอเจ้าหนี้อีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อถูกยึดทรัพย์แล้วนะครับไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวครับเพียงแต่ว่าลูกหนี้อาจจะต้องประสานไปยังเจ้าหนี้หรือทนายความของเจ้าหนี้เพื่อประสานในการชำระครับ